Come on babe come on
ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สองบาทกว่าครับ เริ่มต้นครับลูกค้า ไม่มีขั้นบันไดไม่มีบอลลูนนะครับอ่ะ
อยากได้รีโวสี่ประตูด้วยครับ
ได้ครับพี่นะครับ เอาตัวเตี้ยหรือตัวสูงครับรีโวสี่ประตูนะครับ ราคาเริ่มต้นที่สี่แสนกว่าบาทแค่นั้นเอง ประกันศูนย์อีกสาม
สี่
ดอกเบี้ยสอง
บาท
ตลอดสัญญาแบงค์สิบใบเดียวรู้เรื่องเลย ไม่ต้องหรอก
มีมิราจไหมคะ ราคาเท่าไหร่
มิราจเริ่มต้นที่สองแสนกว่าบาทครับ เป็นเป็นเก๋งที่ผ่อน สี่พัน ที่ผมแนะนำเนาะ ถ้าใครเงินเดือนมันหมื่นเอ็ดไม่เกินหมื่นสองนะครับ อยากได้แบบไม่เกิน ห้าพัน นะ แบบแบบเผื่อพันหนึ่งไว้ เติมน้ำมัน สามพัน กินข้าว อุ้ยวันละร้อยไม่พอ เอาวันละสองร้อยนี่ถือว่าถ้าประหยัดประหยัดนี้อยู่ได้ไหมวันละสองร้อยเดือนหนึ่งก็หก หกพันผ่อนรถห้าพันน้ำมันพันหนึ่งเอาโอเคหมดเกลี้ยงพอดี เงินเดือนหมื่นสองอยากได้งวดไม่เกิน ห้าพันเนี่ยผมจะมีทั้งหมดอ่ามีทั้งหมดหกรุ่นแนะนำก็จะมีถ้าแบรนด์นิสสันจะเป็นอเมร่าโนตมาร์ทแบรนด์มิซูจะเป็นแอคทาร์มิลาแบรนด์ซูกิจะเป็นสวิฟเซียสเนาะแต่ถ้ามันยังแพงไปอีกเอา safe กว่านั้นอีกนะครับ จะมีอีก สองรุ่นแนะนำ เอ็ม จี สาม กับ Celerio ตัวนี้ผ่อน สามพัน ก่อนไม่เกิน สี่พัน